สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของกล้วยน้ำว้าเลยค่ะ วันนี้มีวิธีการบ่มแบบง่ายมาฝากค่ะ หลังจากตัดมาจากต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือกล้วยน้ำว้าที่แก่จัดนั่นเองค่ะ สังเกตดูนะคะ ข้างใต้เจ๊กุ้งใช้ผ้ารองก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ช้ำนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็หาผ้าหนาๆค่ะ ปิดให้มิดเลยค่ะ ตามภาพนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ที่สำคัญนะคะ ต้องวางให้พ้นจากแสงแดดนะคะ และต้องไม่ชื้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ผ่านไปสามวันแล้วค่ะ หน้าตาเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือกล้วยที่ผ่านไปสามวันแล้วนะคะ เจ๊กุ้งต้องการกล้วยที่สุกนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะนำไปทำขนมนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครไม่ต้องการสุกมากนะคะ แนะนำให้อยู่ที่สองวันค่ะ พร้อมที่จะนำไปทำขนมแล้วล่ะค่ะ กำลังดีเลยนะคะ ส่วนกล้วยชุดนี้นะคะ ใช้เวลาในการบ่มสองวันนั่นเองค่ะ สังเกตดูนะคะ จะไม่สุกจนเกินไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องวางให้พ้นแสงแดดและความชื้นค่ะ ถ้าใครไม่ต้องการสุกมากนะคะ แนะนำที่สองวันค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ